Metal Slug.
สวัสดีครับอยู่กับผมนาย TORAJAN ครับผมวันนี้จะมา cast เกม Metal Slug เกมในตำนานที่ทุกคนก็รู้จักจะเป็นชื่อไทยน่าจะเป็นชื่อทหารจิ๋วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยังไม่ทันได้เล่นเลย อ่าเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับ อ่ากดอะไรเนี่ย
Rocket Launcher.
อ่ากดอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย อ่ามาแล้วมา <laughs> โอเคเข้าเกม อ่าสอนพื้นฐาน ไม่ต้องสอนแล้ว รู้แล้วเออมา โดด
Mission one,
กระโดด
start.
โอเค มามา คือเกมเนี่ย ถ้าหลายๆคน <laughs> ผมเคยเล่นกันครับถ้าเกิดใครใครใครเคยเล่นเนี่ยจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยแก่แค่ไหน เกมนี้มีคนพูดว่าถ้าเกิดว่า ตายได้เนี่ยสามตัวเนี่ยถือว่า เทพมาก ตายไม่เกินสามตัวถือว่าเทพมาก มามา มามาเก็บตัวนี้เราไม่เก็บตัวนี้ก็หมดแล้วมา มามามาตายเทพเฮ้ย ไม่ได้แดก ระดับไหนแล้วตำนานเราอะ ชึบ โอ้ลูกกระสุนไป Heavy Machine Gun อ่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอ่ะไม่ได้แดก เดี๋ยวไป ว้าวว้าวว้าว ว้าว
Heavy machine gun.
โอ้ย เฮ้ยจ่อ ผม พังพังพังโอ้ อะไรอะไร แม่รถถัง รถถังรถถังดิ อ่าลวงรถถังกระโดดได้ด้วย เจอพลังงาน ยิงระเบิดบึ้ม เจอพลังงาน ลงมา จำได้ว่าภาคไหนเนี่ยมันจะมีอะไรปล่อยเป็นพลังขึ้นเต่าได้ไอ้ตัวเนี้ย นะ อันนี้เป็นที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นเป็นภาคหนึ่ง เอ้ยเร็วไป ยิงให้หมดยิงให้หมด
Thank you. Okay.
ใหญ่ ยิงใหญ่ ยิงปืนใหญ่ ยิงปืนใหญ่ อ่าโดดโดด ไม่ได้กินไม่ได้กินพี่หรอก หลบหลบหลบโอ้ยอ่า ไอ้หมอบหมอบนั่นน่ะไม่ได้กิน จะปะจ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 ะ ยิงอ่าเรียบร้อย ระดับเซียนแล้วเก็บ rocket launcher นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โหได้ตัวเพิ่ม ห้าร้อยหมื่นห้า point ได้รถถังอีก Mission Complete เนื้อหาไม่ไม่รู้เหมือนกันน่าจะแบบ เราเนี่ยได้ส่งมารับมอบหมายมาทำภารกิจ ปราบเหล่าร้าย เจ้า ตาย โอ้ยเจ้าปั๊บปั๊บปั๊บอ่าไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน อ่าจะควักมีดออกมา แต่ว่าภาคนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ภาคแรกแบบใน ยิงยิงไปเพราะภาคแรกจำได้ว่ามันจะลงมาที่ทะเลทราย ใช่ป่าวะ ใช่ไหม คือนี่ภาคแรก ยังไงงงอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว อ่าไม่ได้แดกไม่ได้กิน โอ้โอ้โหพลาดเลย จะโชว์เซียนไม่ตายแล้วหน่อยไอ้จิ๊บ ชึบปุ๊บ เอ เกมนี้มันเล่นไม่ยากนะเราแค่กะจังหวะลูกปืนให้ได้ก็พอ แต่บางด่านก็ลูกปืนก็ขี้ขี้ไอ้ขี้ใช่ไหมน่ะมันเก็บไปไงวะอาจ้า เอ้ยเกือบโอ้ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า อ่ะให้ละ Rocket Launcher พังซะ พังซะพังซะ พังซะ
Rocket launcher.
พัง
Okay, thank you. Rocket launcher.
เฮ้ยขึ้นไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นไงวะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
Heavy machine gun.
เออ พังเด้เออ ฟังระเบิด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  สเต็ป โอ้ยจะปั๊บ เออ เก่าใช่ไหม Rocket Launcher ไม่เสี่ยง เราไม่เสี่ยงดีกว่า มาอีกแล้ว ระเบิด โอ้ สองนะ เฮ้ย shotgun
Shotgun.
ปุ้ง บุ้ม เรียกว่าปืน <laughs> ปืนเป่าไม่มีฝุ่นเนี่ย
Thank you.
ปืนทำความสะอาด อืมอืม มาเดมาเดมาเดมาปืนตัด โผล่ไม้ฆ่าแล้ว เออ
Okay.
โอเค เออเออมา
Thank you. Heavy machine gun.
รีบชีกันรีบชีกันเจอรถถังครับ โอ้ลูกสุนช้างให้ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง เสร็จพี่หมดอะไรเงี้ย ไป เออ เสียงกรี๊ดได้เหมือนผู้หญิงอยู่ เฮ้ยจะไปไงเนี่ย จะบ้าจะบ้าอะไรแหละ เออมามามา พังพังสิ พังสิ เฮ้ยมันโล่งอะไรวะ เออเอื้อลองเอื้อ จะเฮ้ย เอาโถเอ้ย โอ้โห
Heavy machine gun.
เสร็จเลยเมื่อกี้นี้ เรา
Thank, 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 thank
thank thank you thank you thank you thank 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 you thank you อ่ามา มา เปิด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  โอ้แหลกแหลก
Okay.
เปิดทางให้พี่
Okay.
โอ้ยบอสบอสบอส ไอ ไอตัวนี้ไม่รู้ว่า มันจะมีตัวไปไหนแล้ววะ เนี่ยเนี่ย ตายเหรอตายเหรอตายเหรอ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ไม่รู้มันคือมันเรียกเรียกเอาเป็นตั้งชื่อก่อน เรียกตั้งชื่ออะไร ชื่อว่า ซัดดำเออเมื่อก่อนผมเรียกมันซัดดำใช่ใช่ใช่เพราะหน้ามันเหมือนซัดดำ มา แต่ในรู้มันในรู้ในในเกมนี้มันชื่ออะไรเหมือนกัน เรียกมันว่าไงคนโตแล้วกัน คนตายซะ รอดไปได้มันจะดีรอดได้ตลอดไอไอไอซัดดำเนี่ย ผ่าน มาหมื่นสี่โถเอ้ยเราพลาดไปอันไหนไปอันวะ
Mission complete.
Mission complete มา ด่านหิมะ
Mission three,
เยติ
start.
Sure
Thank you.
thank you.
Heavy machine gun.
เฮ้ย มันจะโดดถึงเหรอวะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
Thank you.
เป็นการบูบาบาคิว มีการกวาดตูดครับ เจอ เอ วี แล้ว น่าน่า ไม่ได้กิน รออะไร ว่า ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยว เออโดนละ สามสองหนึ่งเฮ้ย มา อุ้ยค้าง สวยแล้วเอ้ย ยิงยิงยิงถังระเบิดถังระเบิดถังระเบิด เออ และก็และก็เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย มันไม่กระโดดวะ เฮ้ย ชึบ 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 เฮ้ย จำได้ว่าด่านนี้มันต้องมีตัวเยติ พวกแบะ แม่งมาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยแม่งเอ้ยมาจังเลย มานักไงนักหนามาเยอะเกินไปแล้ว เออกระโดด
Okay.
ชนกันเอง แล้วทำไงอะโอ้ย เออตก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 ขี้มูกยืด ว่างระเบิดได้ไหมเนี่ยแล้วจะไปยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย โถ่เอ้ยดอก เฮ้ย ไอ้โล้นไอ้โล้น ไอ้วางระเบิด โอ้ยแม่งไม่ตายด้วยยิงแม่งยิง โอ้ย โอ้โหโอ้โหตายเลย ได้ตวงแล้ว มา มา
Machine gun. Go home to mommy.
เออไม่ได้แดกกูหลักน้อง โอ้ย ไม่ทำพี่ชายดีกว่า จะไม่ไหวแล้วนะฮะ กูกระตุกกระตุกโอ้ยโหกระตุก โอ้แม่งเลย
Come on!
อ้า
Go home to mommy.
โอ้ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วนี่อยู่ เก่งนะ เก่งนะก็พักหน่อย อุ้ยอ่า
Thank you. Rocket launcher.
กระสุนวิ่งตาม แนวทะแยง อ่าชดกัน ไม่ได้เลยอ่ะ นี่ครับ จะมีโอ้ยมันจะมีสูตร <laughs> มีสูตรกระโดดยิงอยู่ นี่ โอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วน้องไม่ใช่แล้วเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วเว้ยโอ้โว้โว้เย่เย่เย่ ว้าพังถล่มซ่องโจร อ้าอ้าอยู่แล้วแหละ จบแล้วเราก็จบแล้วผม เจออะไรเนี่ย ไม่ใช่แลมโบ้ไม่ให้มาบุก ถังแล้วครับ อุ้ยโดนอะไรเข้าหน้า เอ้ยมานี่ก่อนจะไปไหน อ่า
Thank you.
โอ้ยติดติดอะไรวะติดอะไรวะเฮ้ยติดอะไร นอน ยิงให้พังให้หมดยิงให้พังให้หมดปีนต้นมงต้นไม้เอาให้กระจุย โอ้ยโอ้ยพัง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  เฮ้ยโก้โก้ โอ้ลำบาก โอ้ แย่แล้ว ยิงระเบิดระเบิดติดหลังยิง โอ้ตายแล้วมาไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพัง พังพังเออ เฮ้ยมา
Thank you.
อะไรวะ Rocket Launcher
Rocket launcher.
โอ้โห ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ โอ้ อ่า ไม่ได้กิน ไม่ได้กินไม่ได้กินหรอก Thank you
Rocket launcher.
Thank you Rocket Launcher
Thank you.
อันนี้อะไร เยี่ยม เยี่ยม
Thank you. Heavy machine gun.
เดี๋ยว ระเบิดมันเยอะเหลือเกิน
Thank you.
วางระเบิด วางระเบิด เออเรียบร้อย ไม่ได้กินพี่หรอกอย่างเงี้ย น่า โอ้โห สู้ได้ตัวเดียว อะไรวะ อ๋อ เราตายเมื่อกี้ Mission complete
Mission complete.
โอเคครับ ก็เดี๋ยว ขอจบลงเอา ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสจะมาเล่นใหม่ครับ
Mission four. Start.
ก็เป็นเกมที่แบบสนุกสนุกเกมนึงนะครับ ก็นะ เอาจะจะยิงกูอีกเหรอ เอา เอา เออ เอา เออ เอา เอา โอเคครับ ก็จบกันก่อนครับ แค่นี้กันครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ โอ้ ตอนนี้หลบกระสุนก่อน โอ้ย โอ้ย